ใครอ่ะ
เราทำแบบนี้มันจะดีจริงๆหรอแรมจันทร์
ดีแน่นอนค่ะคุณดวงแขเชื่อแรมสิคะ ในเมื่อเราห้ามคุณจินไม่ได้เราก็ต้องมาห้ามอีกตัวต้นเหตุ
ฉันเห็นด้วยกับแรมจันนะแข เธอดูบ้านพ่อแม่นางเด็กมะลิสิ ทั้งเก่าทั้งโทรมแล้วก็สมซ้อ ดูจนจน ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยเสนอเงินให้พวกมันสักก้อนหนึ่งนะแล้วสั่งให้นางมะลิเนี่ยมันเลิกยุ่งกับตาจินน่ะฉันว่ามันรีบรับแน่ๆเลยแหละ
อย่ากังวลไปเลยนะคะคุณดวงแข คุณดวงแขต้องอย่าลืมสิว่าที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ก็เพื่อความสุขของคุณหนูเดือนงาม ดูสิ ขนาดแรมเป็นแค่คนอื่นแรมยังทนไม่ได้เลยนะคะที่ต้องเห็นคุณหนูเดือนงามเจ็บปวดเสียใจ แล้วคุณดวงแขเป็นแม่แท้ๆของคุณหนูเดือนงามคุณดวงแขทนได้เหรอคะ
ไม่ ฉันทนไม่ได้หรอกนะแรมจันทร์ ที่ต้องเห็นลูกสาวของฉันเสียใจ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเลยค่ะ เอาเงินไปเสนอให้ครอบครัวของอีมาลิ พอพ่อแม่มันเห็นเงินมันจะต้องตาโตเป็นไข่ห่านด้วยความอยากได้ ทีนี้มันก็ต้องไปสั่งอีมาลิให้เลิกยุ่งกับคุณจิน คนจนๆพวกนี้อ่านไม่ยากหรอกค่ะ
ใช่ ฉันทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ ที่จะทำให้ลูกสาวของฉัน เดือนงามมีความสุขที่สุด
ไปไหมคะ
ไป ตายตายตายยากจริงๆพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย นี่มันรถอีกคุณนายดวงแขเนี่ย โอ้โห พวกมันยกขบวนผีบ้ากันมาทำไมเนี่ย
นี่พวกคุณนายวิมลมาเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วมะลิ แม่นางเดือนงามก็มาด้วยนะ
คุณดวงแข
มะลิรู้จักเขาด้วยเหรอลูก
รู้จ้ะ คุณดวงแขก็คือคุณน้าใจดีที่เอาชุดนักเรียนมาให้มารีตอนเด็กๆไงจ๊ะพ่อมารียังเคยเล่าให้พ่อกับแม่ฟังเลยว่าเมื่อเร็วๆนี้ มารีเจอคุณน้าอีกครั้งแต่ว่า คุณน้าจำมารีไม่ได้
มะลิจะบอกนะว่า คุณดวงแขคนนี้คือลูกสาวของแม่ทองคำ เจ้าของร้านส้มตำชื่อดังที่อำเภอบ้านไผ่
ใช่จ้ะแม่
นางบังออนไอ้บุญมั่นทำไมเองสองคนต้องทำท่าตกใจขนาดนั้นด้วย หรือเองกลัวพวกมัน กลัวทำไม อีบัวงามอยู่ตรงนี้ทั้งคน มันกล้าบุกมาถึงถิ่นเราแบบเนี้ยแม่จะตบเรียงตัวให้หน้าแหกเลยมึง มึงเบะปากทำไม ปากมึงเบี้ยวเหรอฮะ
ตายขึ้นมึงขึ้นกู หยาบคายจริงๆ
ฉันก็หยาบคายกับอีกคนที่ฉันสมควรหยาบคายนั่นแหละค่ะคุณนายวิมล ก็อีเนี่ย มันมาเบะปากใส่พวกฉันก่อนพวกฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดดีกับมัน
อีพวกแม่ค้าไร้การศึกษามันก็ชอบพูดจาหยาบคายชอบใช้กำลังแบบนี้แหละค่ะคุณวิมล
พอเถอะแรมจันทร์ อย่าไปหาเรื่องพวกเขาเลย ฉันอยากจะรีบคุยธุระให้มันจบๆจะได้รีบกลับ
คุณดวงแข มีธุระอะไรกับพวกเราเหรอคะ
มะลิ วันก่อนที่พ่อของเธอประสบอุบัติเหตุ ฉันกับคุณวันชัยไปส่งเธอที่โรงพยาบาลเธอรับปากกับพวกเรา ว่าบุญคุณครั้งนี้เธอจะไม่มีวันลืม มาถึงวันนี้ เธอลืมแล้วหรือยัง
มะลิไม่เคยลืมบุญคุณคนค่ะ มะลิยังจำได้เสมอ ว่าคุณดวงแข กับคุณวันชัยใจดีกับมะลิ และครอบครัวมากขนาดไหน
ถ้าฉันจะขอให้เธอใจดีกับเดือนงาม ลูกสาวของฉันบ้าง เธอจะทำได้ไหมมะลิ
คุณดวงแขจะให้มะลิทำอะไรเหรอคะ
เดือนงามเขารักจินมาก และเราทั้งสองครอบครัว ต่างก็รับรู้ว่าเดือนงามกับจินเป็นคู่มั่นกัน ฉันอยากจะขอให้เธอ เลิกยุ่งกับจิน เธอจะทำได้ไหมมะลิ
แต่ว่าคุณจิน เขาบอกว่าเขาไม่เคยมั่นหมายกับใครนี่คะ
อีนี่สารแหน่นักนะมึงอะ
มึงแหละสารนายอีกที่ค่ะ
พอแล้วแรมจัน ฉันบอกว่าจะไปหาเรื่องเขาไงไม่เข้าใจหรือไง ฉันอยากจะคุยกับมะลิดีๆ มะลิ ที่ฉันมาคุยกับเธอวันนี้ ฉันไม่ได้แค่มาคุยเฉยๆหรอกนะ
อ่ะ ฉันให้
เงินสองแสน ฉันให้เธอ กับครอบครัว เพื่อแลกกับการที่เธอเลิกยุ่งเลิกติดต่อกับจิน
พวกแกเคยจับไหมเคยเห็นเงินสดๆสองแสนไหม เร็วๆสิรีบรับไป ก่อนที่คุณดวงแขจะเปลี่ยนใจนะ เร็วๆ
มาลีไม่รับหรอกค่ะคุณดวงแข
อะไร จะเล่นตัวอะไรอีกอ๋อหรือว่ามันน้อยไป
ไม่ใช่ค่ะ แต่มาลีไม่เคยต้องการเงินของพวกคุณเลย
หรอแต่เธอเพิ่งจะรับเงินของคุณประมูลกับจินเธอลืมไปแล้วเหรอ
นั่นเป็นเงินชดเชยที่มาลีกับครอบครัว สมควรที่จะได้รับค่ะ แต่ถ้าพวกคุณเอาเงินมาฟาดหัวมาลีบังคับให้มาลีตัดขาดกับคุณจิน มาลีคงทำไม่ได้เพราะว่าคุณจิน เขาดีกับมาลีและก็ครอบครัวมาก
นี่ ถ้าเกิดว่าพวกคุณอยากให้คุณจินเลิกคบกับมะลินะ ก็ต้องไปบอกคุณจินนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าบอกแล้ว แต่คุณจินเขาไม่ทำตามฮะ
มะลิ วันนี้ฉันเลือกที่จะมาคุยกับเธอดีๆเพราะคิดว่าเราน่าจะคุยกันรู้เรื่องแต่เธอกลับปฏิเสธข้อเสนอของฉัน นั่นหมายความว่า เธอเลือกที่จะเป็นศัตรูกับฉัน เพราะฉะนั้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันกับวิมล จะทำทุกทางเพื่อขัดขวางเธอกับจิน คนที่จะได้แต่งงานกับจิน คือเดือนงาม ลูกสาวของฉันเท่านั้น ไปเถอะวิมล
กลับไป อืม
ตุงลุงตุงลุงตุงลุงตุงตำบักหุงลงแข้งลงขาใส่ตอนปลาร้าถึงใจแห้งแห้งแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งตำซั่วตำแตงตำทั่วกะดีโปรตีนชั้นดีมี